สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากอเมริกา มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The Haunting in Connecticut สองพันสิบสาม เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง เมื่อพวกเขาย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ ที่ไม่เคยรู้ประวัติมาก่อน นั่นจึงทำให้พวกเขาได้พบเจอกับสิ่งลี้ลับ ไม่เว้นแต่ละวัน เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ไพเมาเทน รัฐจอร์เจีย ครอบครัวไวริก ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ โดยมีแอนดี้ ชายผู้เป็นพ่อ ลิซ่าภรรยาของเขา และไฮดี้ ลูกสาวที่กำลังน่ารัก ส่วนคนสุดท้ายก็คือจอย พี่สาวของลิซ่า ที่ขอย้ายมาอยู่ด้วย ในวันนั้นก็ดูเหมือนว่าไฮดี้จะดีใจมากๆ เธอชอบบรรยากาศของบ้านหลังนี้ เพราะมันมีสนามหญ้าให้เธอวิ่งเล่นแต่ในขณะที่เธออยู่คนเดียว เธอก็เห็นว่ามีตาแก่คนหนึ่ง ได้ยืนมองเธอมาทางหน้าต่าง ตาแก่คนนั้นดูหน้าตาเข้มขรึม เหมือนจะไม่เป็นมิตร และจู่ๆเขาก็ได้หายไป พอถึงตอนค่ำ แอนดี้ก็ได้มาปรึกษากับทุกคน พอห้องพักในบ้านมันไม่เพียงพอ เขาจึงถามกับจอยว่าไปพักที่เทรเลอร์ได้ไหม ซึ่งมันถูกทิ้งเอาไว้ข้างๆบ้าน แต่ไฮดี้ก็พูดขึ้นมาว่า ป้าจอยไปพักที่นั่นไม่ได้ เพราะตรงนั้นมันมีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ ลิซ่าจึงได้ถามว่าลูกเห็นเมื่อไหร่ ไฮดี้ก็บอกนะครับ ว่าเธอเห็นเมื่อกี้นี้ แต่เธอก็รู้ดีว่าคนคนนั้นไม่ใช่มนุษย์ ลิซ่าจึงสั่งห้ามไม่ให้ไฮดี้พูดแบบนี้อีก เพราะเธอไม่ชอบ แต่ทำยังไงได้ สายเลือดของลิซ่าสามารถมองเห็นผีกันได้ทุกคน จึงรวมไปถึงจอยด้วย แต่มีลิซ่าเพียงคนเดียวที่ยังไม่ยอมรับมัน เธอคิดว่าตัวเองแค่เห็นภาพหลอน เธอจึงกินยาจากคุณหมอมาตลอด วันต่อมาไฮดี้ก็ออกมาเล่นข้างนอกบ้านกับจักรยานคันใหม่ ด้วยความที่ขาของเธอไม่ถึง เธอจึงงะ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 ตามสไตล์คนเพิ่งเริ่มหัด แต่อยู่ดีๆ เธอก็ขับไปได้อย่างน่าประหลาดใจ แถมเธอยังเห็นว่าในป่า มันมีผีผู้หญิง ได้ยืนมองเธออยู่ห่างๆ ไฮดี้ที่เห็นแบบนั้น เธอจึงเสียหลักล้มไปกองอ้อยอยู่ที่พื้น ทางด้านป้าจอยที่เพิ่งกลับมาจากข้างนอก เธอก็พบเพียงจักรยานที่ล้มอยู่กลางถนน เธอจึงมาถามกับลิซ่าว่าเห็นไฮดี้หรือเปล่า ลิซ่ายังไม่ทันจะตอบอะไร ไฮดี้ก็เดินเข้ามาพอดี ลิซ่าจึงได้ถามว่าลูกหายไปไหนมาทำไมทิ้งจักรยานเอาไว้แบบนั้นไฮดี้ก็บอกนะครับว่าเธอไปเล่นกับคนคนหนึ่งซึ่งเขามีชื่อว่าคุณกอดีตาแก่ที่เราได้เห็นในตอนแรก และไฮดี้ยังบอกอีกว่าในป่าแถวนี้มีชิงช้าให้เธอเล่นและมีสมบัติที่คุณกอดี้ได้ฝังเอาไว้ แถมเขายังบอกสถานที่ตรงนั้นกับเธออีกด้วย นั่นจึงทำให้ทุกคน ได้ลองเดินตามหาสถานที่ที่ว่า และจู่ๆพวกเขาก็บังเอิญไปพบกับต้นไม้ใหญ่ ที่เคยมีชิงช้าถูกมัดเอาไว้จริงๆขณะเดียวกันขาของแอนดี้ก็ได้ตกลงไปในหลุมบางอย่างแต่ตอนนั้นพวกเขาก็ไม่ได้สนใจ พอถึงตอนค่ำลิซ่าก็เห็นว่าไฮดี้ กำลังยืนพูดอยู่คนเดียวเธอจึงบอกให้ไฮดี้เข้ามานอนซะเพราะเธอไม่ชอบที่ลูกเป็นแบบนี้ และในคืนนั้นลิซ่าก็เห็นว่าแอนดี้กับจอยกำลังขุดอะไรบางอย่างอยู่ในสนามหญ้าเธอจึงเข้าไปหาและบอกว่าสิ่งที่ไฮดี้พูดมามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นแต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำแอนดี้ก็ได้พบกับกล่องปริศนาที่ถูกฝังเอาไว้ในดินซึ่งในกล่องก็มีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง วันต่อมาจอยก็เอาเงินที่ได้ไปซื้อสิ่งของต่างๆเข้าบ้าน และเธอก็แอบไปค้นข้อมูลจนได้รู้ว่าพื้นที่แถวนี้เคยเป็นของตระกูลกอดี้เมื่อสองร้อยปีก่อน และด้วยความสงสัย จอยจึงอยากจะทดสอบบางอย่างกับไฮดี้เธอเรียกให้ไฮดี้มาหา แล้วให้เลือกดูว่ารูปที่เธอวางไว้ คนไหนคือคุณกอดี้ แน่นอนครับไฮดี้ได้หยิบรูปขึ้นมาใบหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้พวกเธอรู้ว่าสิ่งที่ไฮดี้พูดมามันคือความจริงลิซ่าก็อึ้งเพราะรูปใบนั้นเธอเป็นคนตัดออกมาจากข่าวด้วยตัวเองนั่นจึงทำให้ลิซ่าได้มาคุยกับจอยเธอสั่งห้ามไม่ให้จอยพูดถึงเรื่องแบบนี้อีกเพราะเธอไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับไฮดี้ ทางด้านจอยก็เข้าใจ แต่เธอก็บอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติที่ไฮดี้มองเห็นสิ่งต่างๆก็เพราะสายเลือดพวกเราเป็นแบบนี้แต่ถึงจะพูดยังไง ลิซ่าก็ไม่สนใจเหมือนเดิม เช้าวันต่อมา บาทหลวงก็ได้เดินทางมาที่บ้านเพื่อที่เขาจะมาทักทายสมาชิกใหม่ และเขาก็ได้เล่าเรื่องบางอย่างให้ฟังว่าที่นี่เคยเกิดอะไรขึ้น บาทหลวงก็บอกนะครับว่าพื้นที่แถวนี้เคยเป็นที่หลบซ่อนของทาสที่จะหนีขึ้นเหนือ ในตอนนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ แม้แต่แสงตะเกียงไฟก็ถูกสั่งห้ามทุกอย่างอยู่ภายใต้แสงจันทร์คอยส่องสว่างให้ผู้คนหลบหนีสถานที่แห่งนี้จึงถูกเรียกว่าดินแดนแห่งพันธสัญญาและก่อนที่บาทหลวงจะกลับเขาก็บอกนะครับว่ามาอยู่ที่นี่ถ้ามีใครมาเยี่ยมก็อย่าตกใจ เพราะมันเป็นเรื่องปกติแต่จู่ๆบาทหลวงก็ได้กล่าวถึง เจ เอส กอดีซึ่งคือชื่อเต็มของตาแก่คนนั้นบาทหลวงก็บอกว่า เจ เอส กอดีเขาเป็นคนแปลกๆไม่ค่อยมีไมตรีสักเท่าไหร่ พวกคุณจงระวังตัวเอาไว้ พอถึงตอนค่ำในขณะที่จอยกำลังเก็บผ้าจู่ๆเธอก็เห็นแสงไฟ ที่ถูกจุดขึ้นอยู่ในป่าพอเธอเดินเข้าไปใกล้ๆปรากฏว่าแสงไฟอันนั้นมันได้ดับไปแล้วแต่เธอก็บังเอิญไปเจอกับผ้าอะไรบางอย่างที่ถูกกางเอาไว้ วันต่อมาแอนดี้ก็ได้ซื้อสุนัขมาเลี้ยงที่บ้าน ทางด้านไฮดี้ก็ชอบมากๆเพราะเธอจะได้มีเพื่อนเล่นแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน สุนัขตัวนั้นก็ได้หายไป แอนดี้กับลูกจึงช่วยกันออกตามหาและพวกเขาก็พบว่าสุนัขมันได้ไปติดอยู่ในกล่องไม้ ขณะเดียวกันทางด้านไฮดี้ก็ได้ยินเสียงใครบางคนที่ร้องขอความช่วยเหลือเธอจึงเดินตามเสียงนั้นไป แต่สุดท้ายเธอก็พบว่ามันคือเสียงของผีที่อยู่ในป่า ต่อมาแอนดี้กับลิซ่าก็ได้มาดูกล่องไม้ที่สุนัขไปติดพวกเขาก็เห็นนะครับว่ามันคือกับดักในสมัยก่อนซึ่งยืนยันจากแม่กุญแจที่ถูกล็อกตายอยู่ตรงนั้นทางด้านแอนดี้ก็ไม่นิ่งนอนใจ เขาเข้าไปในป่าตามหากล่องไม้ที่เหลือเพื่อจะทำลายมันทิ้งและในวันนั้นไฮดี้ก็เข้าไปด้วยแต่ในขณะเดินสำรวจเขาก็ได้พบกับสถานที่บางอย่างซึ่งมีข้อความได้เขียนว่าไว้อาลัยให้กับนายสถานีแต่มันก็มีเรื่องที่น่าแปลกใจอยู่นะครับคือว่าสิ่งของที่อยู่ตรงนั้นมันยังใหม่ๆอยู่เลยพอพวกเขาเดินเข้าไปดูพวกเขาก็ได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งที่มาพร้อมกับยายแก่ และผู้ชายคนนี้ก็มีชื่อว่าเพนทิสส่วนคุณยายก็มีชื่อว่ามาม่าเค ด้วยความสงสัยแอนดี้จึงได้ถามว่าพวกคุณเข้ามาที่นี่ทำไม เพนทิสก็ขอโทษที่พวกเขาบุกเข้ามาอย่างกระทันหันเพราะตลอดที่ผ่านมาสถานที่ตรงนี้ยังไม่มีเจ้าของและมาม่าเคก็คือเชื้อสายของทาสเมื่อหลายปีก่อนเธอจึงมักจะแวะมาที่นี่เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้ล่วงลับและเพนทิสก็ได้กล่าวถึงผ้าต้นไม้ที่เขาซื้อต่อมาจากผู้หญิงในเทนเลอร์แอนดี้ก็ถามนะครับว่าผ้าต้นไม้มันสำคัญอะไร เพนทิสก็บอกว่าผ้าต้นไม้คือสัญลักษณ์แห่งความปลอดภัย ในสมัยก่อนถ้าผ้าถูกกางขึ้น นั่นหมายความว่าสามารถเข้ามาในป่าได้ และก่อนที่พวกเขาจะแยกจากกันเพนทิสก็ได้เผยถึงเรื่องราวบางอย่างให้กับแอนดี้ฟังพอแอนดี้กลับมาที่บ้านเขาก็เรียกทุกคนเข้ามาประชุมโดยด่วนแต่ก็ไม่ให้ไฮดี้มาฟังด้วย นั่นจึงทำให้เธอได้ถามกับแม่ว่าสิ่งที่พ่อเล่าในวันนี้คือเรื่องอะไร ทีแรกลิซ่าก็ไม่อยากจะเล่านะครับแต่ไฮดี้ก็คะยั้นคะยอจนเธอต้องยอมเล่าให้ฟัง ลิซ่าก็บอกว่าอย่างที่เราได้รู้ในสมัยก่อนพื้นที่แถวนี้เคยช่วยเหลือทาสเอาไว้ และคนที่ช่วยพวกเขาก็ถูกเรียกว่านายสถานีแต่คนที่พาหนีจริงๆคือพนักงานตรวจตั๋วเขาจะพาทุกคนหนีขึ้นทางเหนือเมื่อปลอดภัยแล้วแต่ใช่ว่าทุกคนจะรอดเพราะมีบางคนได้หายตัวไป อย่างเช่นคู่รักเนลกับเลวีที่ยังไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน และในสถานีก็มีอาชีพอีกอย่างคือเขาเป็นนักสตาฟสัตว์เขาทำสิ่งที่เป็นความลับจนอยู่มาวันหนึ่งเจ้าของที่ดินผืนนี้ได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น นั่นจึงทำให้นายสถานี ถูกปิดชีวิตอย่างโหดร้าย ต่อมา ในขณะที่ลิซ่ากำลังนั่งรอไฮดี้อาบน้ำจู่ๆเธอก็รู้สึกว่าทำไมไฮดี้อาบน้ำนานเกินไป เธอจึงเดินเข้าไปดู ปรากฏว่าไฮดี้ ได้นอนจมอยู่ในน้ำไปแล้ว แต่ถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆ ในตอนนั้นมันได้มีผีตัวหนึ่ง มายืนอยู่ข้างๆลิซ่านะครับ แต่เธอไม่ทันจะมอง พอเธอรีบส่งตัวไฮดี้ไปยังโรงพยาบาล และโชคดีที่ไฮดี้ไม่เป็นอะไรมาก กลางดึกในคืนเดียวกัน ลิซ่าก็เชิญให้บาทหลวงมาสวดมนต์ที่บ้าน แต่ในขณะทำพิธี จู่ๆจอยก็เห็นว่าผี มันได้มาวนเวียนอยู่แถวนี้ และยังไม่ทันจะข้ามคืน ไฮดี้ก็ได้หายตัวไป ทุกคนจึงช่วยกันออกตามหา ทางด้านแอนดี้ก็เดินเข้าไปในป่า เพราะเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ที่ดังมาจากไหนสักแห่ง เขาจึงเดินไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็พบกับไฮดี้ที่ลงไปอยู่ในชั้นใต้ดิน แอนดี้ก็เห็นนะครับ ว่าไฮดี้มีท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดเจน เธอบอกว่าที่นี่มีบางอย่างอยู่กับเธอด้วย แอนดี้ที่ได้ยินแบบนั้น เขาจึงรีบหาบันได เพื่อจะลงไปข้างล่าง และโชคดีที่มีสะพานเชือกได้วางอยู่ไกลๆ พอเขาลงไปในนั้นได้ เขาก็ถามกับไฮดี้ว่าลูกมาที่นี่ได้ยังไง ไฮดี้ก็บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งได้พาเธอมา พอพูดจบ เธอก็ชี้เข้าไปตรงมุมมืด แอนดี้ก็เห็นนะครับ ว่าตรงนั้นมันมีโครงกระดูกมนุษย์ได้นอนตายอยู่ แถมเขายังพบว่าสถานที่ตรงนี้มันเป็นที่หลบซ่อนของทาสซึ่งยืนยันจากข้อความที่สลักชื่อของเนลกับเลวี่เอาไว้ เหตุการณ์ในวันนี้ก็โด่งดังจนออกข่าว ทางตำรวจได้เข้ามาตรวจสอบ และเก็บซากโครงกระดูกออกไป พอทุกคนได้มารวมตัวกัน จอยก็บอกกับไฮดี้ว่าต่อไปนี้ไม่มีอะไรจะมารบกวนพวกเราอีกแล้ว แต่ไฮดี้ก็พูดแปลกๆ เธอบอกว่าคุณกอดีไม่ให้พวกเราอยู่ที่นี่ เพราะจะมีบางอย่างเข้ามาเล่นงานพวกเรา และตอนที่เธอลงไปในนั้น คุณกอดี้ก็พยายามห้ามไม่ให้เธอลงไป เขาบอกว่าตรงนั้นมันมีวิญญาณชั่วร้ายได้สิงอยู่ และตอนนี้วิญญาณตนนั้นก็ถูกปลดปล่อยออกมาแล้ว จอยจึงพยายามถามว่าวิญญาณที่พูดถึงเขาคือใคร ไฮดี้ก็บอกนะครับ ว่าคนคนนั้นคือนายสถานี ลิซ่าที่ได้ยินเต็มสองหู เธอก็หาว่าไฮดี้พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อย พอตามที่เธอรู้มา ในสถานีเขาคือคนดี ไม่ใช่คนชั่วร้าย แอนดี้ที่ทนไม่ได้ เขาจึงขอคุยกับลิซ่าเป็นการส่วนตัว เขาถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเขาก็เชื่อว่าไฮดี้ไม่สามารถลงไปในปล่องนั้นได้ เพราะตอนที่เขาไปเจอ ที่นั่นมันถูกปิดด้วยแผ่นหินขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นไปได้ยากที่เด็กตัวเล็กๆจะยกมันออก แถมเนื้อตัวของไฮดี้ก็ไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่น้อย นั่นจึงทำให้เขาได้ขอยึดยาของลิซ่าเอาไว้ เพื่อที่เขาไม่อยากให้เธอคิดว่าตัวเองป่วยอีกต่อไป พอถึงตอนเช้า ลิซ่าก็ยอมฟังในสิ่งที่ไฮดี้พูด เธอตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่อื่น ยกเว้นจอยที่ยืนยันว่าจะอยู่ที่นี่คนเดียว ในวันนั้น แอนดี้กับลิซ่า ก็ช่วยกันเก็บของจนมืดค่ำส่วนไฮดี้ก็นั่งรออยู่ในรถ แต่สักพักสุนัขก็เริ่มมีท่าทีแปลกๆมันเห่าเหมือนเห็นอะไรบางอย่างและมันก็วิ่งหางจุกตูดกลับเข้าไปในบ้านทางด้านไฮดี้ที่รู้สึกผิดปกติเธอจึงมองไปดูในป่าปรากฏว่าที่ตรงนั้นมีคุณกอดี้กำลังยืนอยู่ไฮดี้ที่อยู่คนเดียวเธอจึงรีบล็อกรถส่วนทางด้านจอยที่ไม่ได้อยู่ไกลกันมากนักตอนนั้นเธอกำลังเก็บผ้าแต่จู่ๆเธอก็เห็นว่ามีผีสองตัวได้ยืนจ้องมาที่เธอ เธอก็แปลกใจอยู่นะครับว่าทำไมวิญญาณพวกเขายังอยู่นี่เพราะก่อนหน้านี้ตำรวจได้มาเก็บซากศพออกไปหมดแล้วสักพักผีสองตัวก็พากันหันหน้าไปอีกทางหนึ่งซึ่งจอยก็เห็นนะครับว่าตรงนั้นมันคือป่าที่อยู่เนินเขา และจู่ๆเธอก็ได้พบกับเงาดำร่างใหญ่ ที่เดินช้าๆออกมาจากในป่าจอยก็เกิดคำถามว่าคนคนนั้นคือใครกันแน่ทำไมชุดของเขาดูแปลกๆแถมในเวลาเดินมือของเขาก็เหยียดแนบลำตัวเหมือนไม่ใช่มนุษย์และที่สำคัญเงาดำตนนั้นก็มุ่งตรงไปทางไฮดี้จอยจึงพยายามร้องเรียกให้ไฮดี้หนีเข้าไปในบ้านแต่ด้วยความที่ผีมันได้ยินมันจึงตรงเข้ามาหาเธอเป็นคนแรก ตัดฉากมาที่ลิซ่าในขณะที่เธอกำลังเก็บของอยู่จู่ๆเธอก็ได้พบกับผีตนหนึ่งที่ปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าแต่ผีตนนั้นไม่ได้ทำอะไร เขาชี้ไปทางประตูเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างให้เธอรู้ ลิซ่าก็คิดถึงไฮดี้เป็นคนแรกเธอจึงรีบวิ่งออกมาและเธอก็เห็นว่ากระจกรถมันโดนทุบแตกแถมที่ข้างใน ก็มีแต่ขี้เลื่อยกับแมลงอยู่เต็มไปหมดแน่นอนครับตอนนี้ไฮดี้ถูกผีตนนั้นจับตัวไปแล้ว ลิซ่าจึงบอกให้แอนดี้รีบออกไปตามหาลูกก่อนส่วนเธอจะไปขอความช่วยเหลือจากจอยแต่พอเธอเปิดประตูเข้าไป เธอก็เห็นว่าตรงข้างหน้ามันมีร่างของจอยได้ลอยอยู่และที่ปากก็ถูกขึงด้วยเส้นด้ายแถมตามลำตัวก็กำลังถูกเย็บอย่างทารุณลิซ่าจึงรีบเอากรรไกร ตัดไปที่เส้นด้ายพวกนั้นนั่นจึงทำให้จอยรอดตายได้อย่างปาฏิหาริย์ส่วนทางด้านแอนดี้ก็เหมือนจะสติหลุดเขาขับรถอย่างกับคนบ้าคลั่งเขามุ่งตรงเข้าไปในป่าและมีผีตนหนึ่งได้ปรากฏตัวให้เขาเห็นด้วยความตกใจ รถจึงเสียหลักพุ่งชนต้นไม้จนทำให้เขาสลบและตอนนี้ลิซ่าก็จะไปตามหาไฮดี้ต่อแต่พอเธอออกมาจากเทรเลอร์เธอก็ได้พบกับผีกลุ่มหนึ่งที่มายืนอยู่ต่อหน้าแต่ดูเหมือนว่าผีพวกนี้จะไม่ทำอะไรเธอนะครับแถมพวกเขายังนำทางให้เธอไปตามหาไฮดี้อีกด้วย และแน่นอนสถานที่ตรงนั้นก็คือที่หลบซ่อนของทาสพอลิซ่าได้เข้าไปข้างใน เธอก็สำรวจดูรอบๆจนเธอได้ไปพบกับแผ่นไม้ที่มีสัญลักษณ์รากไม้สลักอยู่เธอจึงทำลายแผ่นไม้พวกนั้นออกและปรากฏว่าข้างใน มันเป็นห้องขนาดใหญ่ ลิซ่าก็เห็นนะครับว่าในนั้นมันมีแต่ซากสัตว์ที่ถูกสตาร์ฟเอาไว้ เธอจึงเดาว่าที่นี่น่าจะเป็นห้องของนายสถานี แต่ด้วยความซุ่มซ่ามลิซ่าก็ทำตะเกียงหล่นแตกนั่นจึงทำให้เกิดเพลิงไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว และพอเธอเดินไปเรื่อยๆเธอก็ได้พบกับโครงกระดูกมนุษย์ที่ยังคงสภาพได้ส่วนหนึ่ง เธอจึงจำได้ ว่าหน้าตาของศพพวกนี้เธอเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แน่นอนครับศพพวกนี้ก็คือผีที่เธอเจอก่อนจะเข้ามาที่นี่นั่นเองและคนที่เธอจำได้อย่างแม่นยำคือชายใส่หมวกคนที่เธอเจออยู่ในบ้านและเขาคนนี้แหละคือพนักงานตรวจตัวที่พาทุกคนหลบหนี แต่ก็มีสิ่งที่น่าเสียใจไปมากกว่านั้นคือเธอพบว่าเนลกับเลวี่ไม่ได้หายไปไหน พวกเขาตายอยู่ที่นี่ซึ่งยืนยันจากสภาพของศพที่ยืนกอดกันด้วยความรักอย่างมั่นคง และด้วยความบังเอิญลิซ่าก็ได้มาพบกับไฮดี้ที่ถูกจับมามัดเอาไว้ เธอจึงไม่รอช้ารีบเข้าไปช่วยเหลือไฮดี้ทันทีแต่ตอนนั้นเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นเมื่อผีร้ายมันได้กลับมาที่นี่แล้วและมันก็พยายามจะเข้ามาเล่นงานพวกเธอลิซ่าจึงรีบหาทางออกและโชคดีที่เธอได้พบกับปล่องเล็กๆซึ่งปล่องนี้ก็เกิดจากแอนดี้ที่เดินมาดูชิงช้าในตอนแรกลิซ่าจึงเอาด้ามปืนคว้านปล่องให้เป็นรูขนาดใหญ่ และเธอก็ให้ไฮดี้หนีออกไปก่อนแต่ไฮดี้ยังไม่ทันจะปีนจู่ๆก็มีใครบางคนได้มากระชากตัวของเธอขึ้นไปอย่างแรง และในตอนนั้นผีร้ายก็ได้มาประชิดตัวของลิซ่าแล้วมันเอามีดมาจ่อที่คอของเธอ แต่ด้วยความบังเอิญลิซ่าได้ยินเสียงของแม่ ที่บอกให้เธอยอมรับในสิ่งที่สายเลือดให้มา ลิซ่าที่ไม่มีทางเลือกเธอจึงเปิดใจยอมรับว่าเธอไม่ได้ป่วยและเธอก็มีสัมผัสพิเศษจริงๆพอเธอพร้อมทุกอย่างเซนส์ของเธอก็รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในเมื่อก่อน หนังก็ได้ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่าการช่วยเหลือครั้งสุดท้ายมันมีอะไรบางอย่างผิดปกติ ในสถานีเขาให้คนตรวจตัวลงมาอยู่ข้างล่างพร้อมกับคนที่เหลือ แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมารับซึ่งประโยคนี้ก็ทำให้ทุกคนอยู่อย่างมีความหวัง แววตาของเนลกับเลวีที่มองไปยังปากปล่องพวกเขาก็เห็นว่าแผ่นหินมันถูกเลื่อนปิดไปอย่างช้าๆจนเวลาผ่านไปหลายวันสัญญาณแห่งการรอดชีวิตก็สิ้นหวังลงเรื่อยๆ ในสถานีเขาไม่กลับมาเขาหายไปไหน ทำไมต้องทิ้งทุกคนให้อยู่ที่นี่ คำถามต่างๆเกิดขึ้นภายในใจ พร้อมร่างกายที่เริ่มอิดโรยในทุกขณะ และสุดท้ายพวกเขาก็ไม่รอดพอนายสถานีกลับมาที่นี่อีกครั้งเขาก็ได้ทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ นั่นคือการสตาร์ฟร่างของทุกคนเอาไว้ หรือพูดง่ายๆว่านายสถานีเริ่มจะเพี้ยนไปแล้วแต่ยังไงก็ตามนายสถานีก็รู้ดีว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องเขายอมรับกับกรรมที่ได้ก่อ และคนที่ฆ่าเขาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พวกนั้นคือวิญญาณที่ถูกฆ่าตายนั่นเอง พอลิซ่าได้รู้แบบนั้นเธอก็เข้าใจทุกอย่างเธอจึงปลดปล่อยวิญญาณทั้งห้าเป็นอิสระและพวกเขาทุกคนก็เข้าไปจัดการกับนายสถานีทันที พอทุกอย่างจบลงลิซ่าก็จะปีนออกมาจากที่นั่นแต่จู่ๆก็มีใครบางคนได้มาดึงตัวของเธอขึ้นไปอย่างแรง และพอเธอขึ้นมาได้เธอก็เห็นว่าไฮดี้ไม่ได้หายไปไหน เธอกำลังนั่งรอแม่อยู่ตรงต้นไม้ ลิซ่าจึงได้ถามกับไฮดี้ว่าใครเป็นคนดึงพวกเราขึ้นมา ไฮดี้จึงมองเข้าไปในป่านั่นจึงทำให้ลิซ่าเห็นว่าคนคนนั้นคือคุณกอดี้ที่มาช่วยพวกเธอเอาไว้ ใช่แล้วครับ คุณกอร์ดี้เขาเป็นผีที่ดี เขาช่วยเหลือทุกคนตั้งแต่วันแรก ไม่ว่าจะเป็นสมบัติ รวมไปถึงตอนที่ไฮดี้หัดขับจักรยาน ก็เขานี่แหละ คือคนจับรถไม่ให้ล้ม และที่สำคัญ คุณกอร์ดี้ก็ช่วยปกปิดเรื่องราว ที่เคยเกิดขึ้นให้กับนายสถานี และที่มันเป็นแบบนี้ ก็เนื่องจากเขา คือทวดของคุณกอร์ดี้นั่นเอง คุณกอร์ดี้จึงอยากให้คนจดจำในภาพลักษณ์ของนายสถานี ที่เคยช่วยเหลือคนเอาไว้ มากกว่ากักขังทรมานคน และหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดี วิญญาณของเนลกับเลวีได้เดินทางไปตามที่ฝัน โดยมีคนตรวจตั๋ว เป็นคนนำทางให้กับพวกเขา ส่วนคุณกอร์ดี้ก็ไม่ได้อยู่บนพื้นดินแห่งนี้อีกแล้ว เขาโบกมือลาไฮดี้เป็นครั้งสุดท้าย และก่อนที่หนังจะจบ หนังก็ได้ทิ้งข้อความเอาไว้ว่า ครอบครัวไวริกได้อาศัยอยู่ที่นี่ต่ออีกห้าปี ส่วนยานทิพย์ของลิซ่าก็หายไป ไม่มีวันกลับมาอีกเลย และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนังก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว สำหรับส่วนตัวแล้ว ผมชอบทั้งสองภาค เพราะเนื้อหาส่วนใหญ่ถูกสร้างมาจากเรื่องจริง และสำหรับใครที่กำลังหาหนังผีดูก่อนนอน หนังเรื่องนี้ห้ามพลาดเลยก็ว่าได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยนะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ